เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการรอบการประเมินระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2567 ข้าพเจ้านายเสถียรพงษ์ใจเย็นตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แตงสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานตามที่กคศกำหนด 1 มีชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จัดการเรียนรู้กลุ่มสาระทักษะการดำเนินชีวิตรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และการนิเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จัดการเรียนรู้กลุ่มสาระความรู้พื้นฐาน รายวิชา คณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และการนิเทศ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2. งานส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ประกอบด้วยการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนทางวิชาชีพ PLC การจัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องการจัดทำแผนการเรียนรู้ และการออกแบบการเรียนรู้การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนงานส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนการศึกษานอกระบบการศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและงานเทียบโอนผลการเรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดและสนับสนุนการเรียนรู้ในศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง 3. งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการและบริหารทั่วไป หัวหน้างานยุทธศาสตร์ และแผนงานหัวหน้างานประกันคุณภาพ สถานศึกษาหัวหน้างานพัฒนาสื่อ และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาหัวหน้างานการศึกษาตามอัธยาศัย 4. ด้านงานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ปฏิบัติงานดังนี้งานสถานศึกษาพอเพียง กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2. การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการพบกลุ่มแผนการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ โดยศึกษาคำอธิบายรายวิชารายละเอียดคำอธิบายรายวิชาโครงสร้างเนื้อหาและผังการออกข้อสอบมาวิเคราะห์ความยากง่ายของเนื้อหาและกำหนดหน่วยการเรียนรู้ของแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงและรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมและการฝึกทักษะปฏิบัติ Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนโดยวิธีการพบกลุ่มให้กับนักศึกษาสกรระดับตำบลเมืองกายและตำบลป่าแป ด้านการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ข้าพเจ้าได้จัดทำสื่อการสอนออนไลน์ทั้งสองรายวิชาสำหรับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ใช้วิธีการวัดที่หลากหลายครอบคลุมทั้งด้านพุทธิพิสัย ทักษะพิสัย และจิตพิสัย โดยประเมินจากการตรวจแบบทดสอบแบบฝึกหัดใบงานและชิ้นงานการสังเกตกระบวนการกลุ่ม และการนำเสนอผลงานสำหรับการศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าได้วิเคราะห์เนื้อหาที่ยากของรายวิชา คณิตศาสตร์ มาจัดทำเป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน 2 ชุดประกอบด้วย เรื่องเซตและเรื่องสถิติเบื้องต้นมาใช้ฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ให้ผู้เรียนได้เข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น
จำนวนเต็มเนาะ จำนวนเต็ม เป็นตรรกยะนะครับ
สำหรับการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียนโดยเน้นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เรียนให้ผู้เรียนได้รู้สึกผ่อนคลายใช้คำถามและยกตัวอย่างจากสิ่งใกล้ตัวของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนมีความรู้สึกอยากพูดคุยแลกเปลี่ยน
ข้อ10 ครับ อ่ะตรรกยะทันทีเลยเห็นค่าพายปุ๊บเป็นอ่ะตรรกยะทันทีเลย มันต้องขึ้นเลยนะครับ พายจะไปคูณอย่างกระช่างเพราะว่าตัวมันเองอ่ะมันไม่ซ้ำไม่รู้จบอยู่แล้ว ไปคูณกับอะไรก็ตามมันจะไม่ซ้ำไม่รู้จบ
กับครูและเพื่อนผู้เรียนด้วยกัน ทั้งนี้ข้าพเจ้าได้อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน
เอ้า ใครได้เกินแปดบ้าง
โดยสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับคุณธรรม
โอ้โห โอ้ เกิน
จริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์
8ตบมือเพื่อนหน่อย ดู
และค่านิยมความเป็นไทย
ตบมือ
ที่ดีในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยตามที่สถานศึกษากำหนด 2. ด้านการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาเพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนมีการให้คำปรึกษาแนะแนวเพื่อติดตามช่วยเหลือการพื้นที่นิเทศและผ่านไลน์กลุ่มนักศึกษาอีกทั้งข้าพเจ้า ได้แนะนำให้ผู้เรียนเข้าถึงระบบช่วยเหลือผู้เรียน CMIDLE ของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดเชียงใหม่ด้านการปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาโดยในปีงบประมาณ 2567 ได้รับมอบหมายให้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอแม่แตง ด้านการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการได้ดำเนินการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายเช่นมูลนิธิยิมพานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเช่นงานการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษากิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโครงการสถานศึกษาปลอดภัยส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะและประสบการณ์จากการเรียนรู้ที่หลากหลาย 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในปีงบประมาณ 2567 ข้าพเจ้าได้เข้ารับการพัฒนาด้านการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activities Based Learning การประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการประยุกต์ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้การอบรมออนไลน์หลักสูตรการสร้างวิทยากรผู้นำการเปลี่ยนแปลงต่อสังคมไม่ทนต่อการทุจริตและการต้านทุจริต ในสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเฉียบพลันทางเทคโนโลยีและการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวให้คำปรึกษาและการศึกษาดูงานโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานผ่านการประชุมประจำเดือนประชุมกลุ่มงานเพื่อปรับปรุงแก้ไขกระบวนงานอยู่เสมอทั้งนี้ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ตลอดจนพัฒนางานอื่นๆที่รับผิดชอบ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนระดับการปฏิบัติที่คาดหวังคือการแก้ปัญหาประเด็นท้าทายเรื่องการแก้ปัญหาด้านทักษะทางคณิตศาสตร์โดยใช้ชุดกิจกรรมรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากการติดตามผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติในปีการศึกษา 2566 นักศึกษาสกร.อำเภอแม่แตงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีผลการทดสอบระดับชาติของกลุ่มสาระความรู้พื้นฐานยังมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ปรับปรุงประกอบกับผลการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนครั้งหลังสุดสถานศึกษามีผลคะแนนเฉลี่ยการสอบปลายภาคเรียนรายวิชาดังกล่าวต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ในมาตรฐานการประกันคุณภาพของสถานศึกษา จากปัญหาดังกล่าวในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ข้าพเจ้าจึงมีแนวคิดในการพัฒนา ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ในเนื้อหาที่ยากของรายวิชาคณิตศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาทักษะทางคณิตศาสตร์และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยข้าพเจ้าได้ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ระดับตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ที่คาดหวังผังข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนและผังการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET มาวิเคราะห์และจัดทำแผนการเรียนรู้ในสาระความรู้พื้นฐานรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโดยพัฒนาสื่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายชุดกิจกรรมเรื่องเซตและชุดกิจกรรมเรื่องสถิติเบื้องต้นซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในระดับปานกลางถึงยากจำนวน2เล่มมาใช้จัดและสนับสนุนการเรียนรู้ให้มีความหลากหลายและเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์จากการปฏิบัติผ่านชุดกิจกรรมการเรียนรู้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการเรียนรู้ตามที่ได้ออกแบบไว้และใช้ชุดกิจกรรมที่พัฒนาขึ้นเป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ข้าพเจ้า
เลยคิด เป็นไป
ได้มีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลายและสอดคล้องกับสภาพจริงเพื่อประเมินการเรียนรู้นำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนส่งผลทำให้ผู้เรียน70%มีการพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น
ค่อยๆเติมกันไปครับได้รู้ว่า เข้าใจไหม ยูเนียนคือเอามาทำอะไรกันครับ เอามารวมใช่ไหม เอามารวม โอเคมีใครได้คำตอบเหมือนเดียวกันไหม มีใครได้คำตอบที่เหมือนเป๊ะเลยโอ้โหปรบมืออันปรบมือเพื่อนกันเหมือนเป๊ะเลยอ่ะเป็นไปได้
ในการเรียน คณิตศาสตร์สถิติเบื้องต้นนะครับ ก็ เข้าใจครับ แล้วก็ครูก็สอนเข้าใจดีมากครับ
และเรียนสนุกครับ
มันเฮียนมันก็ยากหน่อยเนาะ แต่ก็ยังว่าถ้าเราทำความเข้าใจกับมันถ้าเราอ่านมันบ่อยๆ มันก็จะพอทำได้อะค่ะ
ก็พอทำได้บ้างบางอันก็ยากไปหน่อยค่ะ อยากให้เรื่องมันมีสีสันอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มอีกนิดนึง
ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ